สวัสดีครับผมเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำการปลูกทุเรียน อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากต้นนี้ได้ตุยไปแล้ว เพราะว่า ต้นกล้าเขา ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราก็จะทำการซ่อมนะครับ ข้างๆ โคกเดิมที่ทำไว้นะครับ ก็ลงมือเลย ขั้นแรกก็ ตัดก้นถุงก่อน ดูรากขดนะครับ อันนี้ ที่ไปเอามาจากเสียใหม่นะครับ จะเป็น โอฉีหนามดำนะครับตัวนี้ เขาว่าทนกว่า ทำเหมือนเซียนเลย ผิดถูกช่วยแนะนำอีกทีนะครับ ดูรากขดนะครับ ตรวจสอบรากขดก่อน นี่นะครับ ทิ้งไปนะครับ เป็นขดๆดำๆนี่ก็ ตัดเลยครับ เราก็จะเอาวิธีเดิมนะครับ ตัดถุง ออก2/3สาเหตุที่เหลือถุงไว้นะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ มีเศษอะไรไปบังรากอากาศเขานะครับ ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับตรงนี้ ผิดถูก เราอาจารย์ช่วยแนะนำอีกทีนะครับ อันนี้เหมือนเขาจะตัดรากขดมาแล้วนะครับ มีรอยตัดนะ สำรวจก่อนนะครับ ก็ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ลงเลย ตะวันออกทางนี้ ตรงหรือยัง น่าจะโอเคนะครับ อันนี้จะเป็น ดินที่เตรียมไว้นะครับ จะเป็น ขี้วัวหมัก 2 ปีแล้วแหละครับ ใส่ได้ เพราะว่าไม่มีความร้อนแล้วนะครับเป็นดินแล้ว เอาละครับแค่นี้ก่อนขี้วัว ส่วนอันนี้ จะเป็นดินที่ ไปเอามาจาก ใต้ต้น จามจุรีนะครับ หรือว่าต้น สำฉา ก็จะเอามาเป็นดินปลูกนะครับ เนี่ยครับ รากเขาจะมีเป็นปุ่มๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆราก ต้นจามจุรีนะครับ จะเป็นปุ่มๆเหมือนกับถั่วเลย ผมใช้ตัวนี้นะครับ พอดี อยู่ต่างจังหวัดมีทรัพยากรพร้อม นี่มีไส้เดือนด้วยนะครับ สดๆ ปล่อยลงไปเลยครับ กดให้แน่น ก็จะมีอีกครั้ง ไส้เดือนเพียบเลยครับ นี่นะครับ ของดี ของต้นจามจุรี คิดว่าจะทำแบบออร์แกนิกนะครับ เป็นทุเรียนไร้สารเพราะว่าอยู่หลังบ้าน ก่อนจะลงดินปลูก มีไอ้นี่นะครับ ราด อะไรนะ ฮิวมิกแล้วก็ ไตโคเดอร์มานะครับ ราดไปแล้วเตรียมดินไปแล้ว เหยียบเลยครับ แมลงก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ อันนี้เหลือ โอ้ไส้เดือนเพียบเลย นี่ไส้เดือน ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้น อันนี้จะเป็นปูนขาวนะครับ กันแมงนิดหน่อย อันนี้ขี้วัวที่ผมหมักไว้นะครับ แล้วก็มูลค้างคาว จนจะกลายเป็นดินแล้วแหละครับเย็นหมดแล้ว แมงด้วง เอาออกครับ ชุบ เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะ ทำไอ้นี่เลยนะครับ หลังจากปลูกเสร็จก็จะทำรีบอลูทเลยนะครับ REE ชื่ออย่างเท่ ต้นเขาสูงหน่อยนะครับต้อง ทำไม้ค้ำนะครับกันต้นโยก จากความรู้จากเสียใหม่นะครับ ถ้าต้นโยกรากเขาจะขาดครับ พอตึง ก็จะผูกประคองไว้ก่อนนะครับ แน่นไปหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใด สนใจสั่งจองทุเรียนไว้ก็ อีก4 ปีเจอกัน ทีนี้เราก็จะทำรีบอลูทนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกนี้ เก็บ อันนี้จะยาวไปหรือเปล่า อันนี้จะใหญ่ยาวไปหรือเปล่า เศษไม้นะครับกิ่งไม้ ที่ต้องใส่กิ่งไม้เพราะว่า ให้เขามี อากาศเข้านะครับ ให้เขามีช่องอากาศเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบไม้กบอีกทีหนึ่งนะครับ จะช่วยรักษาความชุ่มชื้น และก็ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของดินนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปในตัว ไอรีโบลูทเนี่ยครับ หรือเขาเรียกว่ารังนก ทำเป็นรังนกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ชึบชึบชึบ ปูนขาวอีกชั้นหนึ่ง กันแมง จากนั้นก็ใบไม้เลยนะครับ ใบไม้ก็จะเป็นใบก้ามปูใบจามจุลีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวนะครับใบไม้ยุบตัวก็จะหมดไปนะครับ ถ้ายุบตัวเราก็เติมใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้องไก่มาเขี่ยบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้น ไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ฮิวมิกนะครับ ผมผสมไว้แล้วนะครับ ชนิดน้ำ 10 ซีซี อย่างละ 10 ซีซีนะครับไตรโคเดอร์มา กับฮิวมิก เรียบร้อยครับ เหงื่อแตกเลย ก็ ฝากติดตามนะครับ ถือว่าต้นนี้จะเป็นต้นคอนเทนต์ <laughs> จะตุยหรือไม่ตุยก็ ต้องติดตามดูนะครับ ปลูกวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ 2567 ส่วนรอบที่แล้ว ที่ปลูก เดี๋ยวไปดู อันนั้นจะเป็นต้นเล็กนะครับ ต้นละ 50 บาท นี่ จริงแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีต้นมะละกอปลูก บังแดด ตรงนี้จะเป็นสวนครัวนะครับ มีทุกผักครับ อันนั้นผักชีผักแป้นผักเสริม ใบมะกรูด ผักอีตูใบแมงลักนะครับ ต้นหอม แล้วก็อันนี้ผักชีลาว ตรงนี้จะมีผักขยงนะครับ ผักอีตู ทีนี้มาดูไอ้นี่นะครับ ต้นที่แล้ว นี่1 เดือนนะครับ เติมใบไม้ไปรอบที่2แล้วนะครับ ยุบไวมากครับ เพราะว่า ใบไม้โดน ไอ้นั่น ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ฮิวมิกนะครับ ช่วยย่อยสลายใบไม้ได้ไวมากครับ หวังว่าจะเป็นออร์แกนิกนะครับ นี่มีไก่ขึ้นมา ถ่ายมูลไว้ อันนี้น่าจะรอดอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูไปนะครับ กำลัง จะแตกยอดเขาเรียกอะไรหางปลานะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูต้นนี้ของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่ารีโบลูทนะครับทำรีโบลูท สายออร์แกนิกครับ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ